สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการคุยสบายๆฝ่ายแนะแนวนะคะ ซึ่งในรายการนี้ได้นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับทางด้านจิตวิทยานะคะ ซึ่งเอ่อเป็นประโยชน์แล้วก็สำคัญสำหรับนิสิตนะคะ และในหัวเรื่องที่จะคุยกันในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากเลยค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดค่ะ ซึ่งพบว่าในปัจจุบันนั้นยาเสพติดนั้นมีอิทธิพลมากเลยนะคะสำหรับเอ่อเมืองของเราในบ้านเมืองของเราขณะนี้นะคะ และในวันนี้เนี่ยเราได้เรียนเชิญท่านอาจารย์วัลลภปิยะมโนธรรมนะคะ ซึ่งท่านสังกัดภาควิชาการแนะแนวและจิตวิทยาการศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์วัลลภค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะแหมเกริ่นหัวข้อไปเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดค่ะอาจารย์
ครับ
ช่วงนี้เห็นว่ายาเสพติดนั้น เข้ามาวุ่นวายหรือว่ามามีอิทธิพลต่อสังคมในบ้านเมืองเราเยอะจังเลยค่ะ อยากให้อาจารย์ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
ครับผลกระทบมันแรงมากเลย เพราะจริงแล้วคนติดยาเสพติดคือมันหมดทุกอย่าง
อืมค่ะ
แต่ตอนเริ่มต้นคิดว่าโอ้โหมันได้ทุกอย่าง ได้ความฝันได้ความสุขได้ความสดชื่นได้แฟนได้แรงได้จินตนาการได้ทุกอย่าง
อืม
แต่ลืมไปว่าสิ่งเหล่านี้คือเป็นสิ่งหลอกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปทุกอย่างเลย
อืมค่ะ
นะฮะ ก็คือหมดอนาคตเลยนะเพราะคนติดยาเมื่อไหร่ อะไรก็ไม่เอาหมดละ นะความรักก็ไม่มีแม้แต่พ่อแม่แฟนก็ไม่สนใจ
อืม
เกมที่เคยรู้สึกว่าเล่นแล้วมีความสุขก็ไม่เอา
โอ้โห
กระทั่งเรื่องของเพศเรื่องของเพื่อนฝูงเรื่องของอะไรไม่เอาหมด
ค่ะ
นอกจากต้องการได้ยา
อืม
จึงกลายเป็นเหมือนกับผีสิงนะฮะ
ค่ะ
ต้องการด้วยทุกอย่างเพื่อได้ยาต้องขโมยเงินต้องการหลอกเพื่อนต้องการ ทำแล้วแต่ โกหกได้ทุกเรื่อง เพื่อต้องการได้ยา
อืม
เพราะยาสมัยนี้ยาเสพติดอันตรายมากเลย เมื่อก่อนเราไม่ใช่ไม่มีสารสารเสพติดนะฮะโบราณเราก็มีสารเสพติด แต่ตอนนั้นเป็นพวก ยังกลั่นมาจากชีวะ
อ๋อค่ะ
เช่นฝิ่นนะฮะพวกกัญชา
ฝิ่น ฝิ่นกัญชาค่ะ
ฮะอันนี้ยังเป็นเป็นดอกไม้เป็นผลไม้อ่าเป็นเป็นผลอยู่เป็นพืชพันธุ์อยู่นะครับ
อืม ค่ะ
เพราะนั้นสมัยนั้นก็มีแล้ว แต่ไม่รุนแรงเท่าสมัยนี้ เพราะสมัยนั้น เสพติดเข้าไปนั้นคือกลืนเข้าไปเลย กลืนไปลงในท้อง
เป็นเป็นผลสดไปเลยแล้วก็
ฮะกลืนเข้าไปในท้องเลยนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
หรืออย่างมากก็คือสูบเข้าไปก็เข้าไปในท้อง
อืมค่ะ
เนี่ยคือสูบทางปาก
ค่ะ
แต่ตอนนี้มันอันตรายมากอยู่สองอย่างคือ เขาไม่ใช้พวกสารเสพติดที่เป็นชีวะอะไรเนี่ยเป็นพวกพืชพันธุ์ละ
อ๋อค่ะ
เขาใช้สารเคมีมาผสมเลย ออกฤทธิ์ดีกว่าอีก
อ
เร็วกว่าอีกไม่ต้อืงมารอฝิ่นจะงอกเมื่อไหร่กันเนี่ยปั๊ปปี้จะเมื่อไหร่เนี่ยกัญชาจะขึ้นเมื่อไหร่ไม่ต้องรอ
ม อ๋อไม่ไม่ไม่ต้องรอจังหวะตรงนั้นแล้วได้ทันที
ไม่ต้องรอกันปลูกเลย
อ๋อค่ะ
นะ และการเสพนั้นเขาไม่ใช่กินเข้าไปแล้วอยู่ในท้องเนี่ยกว่าจะค่อยๆขึ้นมาตรงสมองนั้นมันนานอาจจะไม่ค่อยมีผล
อ๋อ
แต่ตอนนี้เขาใช้ดมเลยดมขึ้นไปตรงเส้นประสาทเลย นะฮะ
ตรงทางตรงเลยนะคะเส้นประสาทโดยตรงค่ะอ๋อเป็นประสาทหลอน
ขึ้นเส้นประสาทเลยก็คือประสาทหลอนฮะอันนี้อันตรายมากเลยเป็นความสุขมากเลยแล้วก็ฉีดเข้าไปอีกนะครับ
ค่ะ อืม
ฉีดถ้าไม่มีจะฉีดแล้วฉีดตรงคอด้วยซ้ำเป็นความทุกข์อย่างมหันต์เลยครับ
อ๋อค่ะ อืม
แต่ตอนนี้ที่เรากำลังน่ากลัวเราก็ปราบยาเสพติด นะเราตามมันไม่ทัน นะ
อืม
นี่ไงเมื่อก่อนเราก็ปราบยาเนี่ยไปกวาดล้างไอ้พวกอย่างเนี้ยที่ดอยตุงเอยพวกฝิ่นเอยพวกกัญชาเอยแต่สุดท้ายก็มาเจอยาบ้าสารเคมี แต่ยาบ้าใหม่ๆก็ยังเป็นพืชพันธุ์อยู่
ค่ะ
ตอนนี้ไม่ต้องละ ใช้ยาแอมเฟตามินเลยแล้วส่วนใหญ่ก็คือมาจากวงการแพทย์ด้วยนะยาพวกนี้มันอยู่ในเมืองไทยไม่ได้ไง
อืม
ต้องสั่งมานะครับ
อ๋อค่ะ
แต่พวกที่ติดยาเสพติดเอาไปผสมผสาน
อืม
ยาบ้ายังจะเป็น รุนแรงมากหรือว่าไม่ต้องไปรอให้พืชพันธุ์ขึ้นมาแล้วมันอยู่ๆเอาสารเคมีมาปนกันได้เลย แต่ยาบ้าทุกวันนี้ถ้าเราไม่รีบล่วงหน้าเนี่ยครับเราจะตามเขาไม่ทันเด็กกว่าจะแก้คือว่ามันมัวเมื่อกับไอ้ไอ้ช้าไปทุกที
อืม
ยาบ้าสมัยนี้สมัยสมัยใหม่นี่เรียกว่าเป็นพวก เอ ที เอส นะครับ
อ๋อค่ะอืม
เอ ทีเอส นี่มันรุนแรงมากเลยเมื่อ เมื่อกับเป็นออกผลได้ถึง เก้าสิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ยาบ้าทุกวันนี้ที่เมืองไทยอยู่นะอาจจะมันมีประมาณแค่ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นนะ นะ
อืม
เอ ที เอส ย่อมาจากว่า Amphetamine Type Stimulant นะครับโอ้โหรวมสดๆเลยนะแล้วไม่ต้องใช้แม้แต่มีพืชพันธุ์เลยเลย
อืมค่ะ อืม
นะไม่ต้องมีโคเคนไม่ต้องมีเฮโรอีนเลยแล้วก็ดมเข้าไปปุ๊บเอาฟอยล์ดมไปปุ๊บขึ้นสมองปุ๊บอันนี้ไปเลยไปทันทีเลยนะครับ
อ๋อค่ะได้ได้ได้ผลทางตรงตรงนั้นอืม
ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องระวังมากว่าเรากำลังจะปราบพวกยาบ้าที่เป็นอยู่เมื่อตอนนั้นเราปราบเฮโรอีนปราบกัญชาปุ๊บโอ้โหยาบ้าขึ้นมา ทีนี้เราก็ปราบยาบ้าปัจจุบันปัจจุบัน
อืม
เอ ที เอส เนี่ยขึ้นมาปุ๊บแก้ไม่ตก
อ๋อค่ะ
พอพอยาอีนะครับ
อืม
ยาอีสมัยใหม่นี่คือไม่ต้องใช้พืชพันธุ์เลยนะ
ค่ะ
ยาอีสมัยใหม่คือว่า ยาบ้าที่ว่าเป็น เอ ที เอส บวกกับ แอล เอส ดี โอ้โหมันรุนแรงขึ้นมากเลย นะมันเป็นสารเคมีหมดเลยนะตอนนี้บอกว่ามันสิ่งแปลกปลอมเข้ามา ตอนนี้มาไอยาที่แรงมากตัวหนึ่งซึ่งเราต้องรู้ทันนะคือยาเค เนี่ยยาเค
ยายาเคเหรอคะตัวนี้อ๋อค่ะ
นะตัวเคเนี่ยมาจากคำว่าเคตามินนะฮะ
อืม อ๋อเคตามินค่ะ
เคตามินนะครับ อันนี้ใช้จริงๆแล้วตอนเริ่มใช้คือวงการแพทย์ไหมเอามาดมยาสลบผ่าตัดเล็กๆมาดมยาเนี่ยแต่พวกที่ติดยาเสพติดนั้นนำไปใส่
อืม
ไปใส่ในไมโครเวฟเลยนะฮะ บูในไมโครเวฟนะฮะใส่แล้วก็เพื่อให้มันเป็นเป็นเม็ดขึ้นมาแล้วก็มา
โอ้ อ๋อค่ะ
พอเป็นเม็ดขึ้นมากลับมานั่งเผาเผาแล้วก็นำไปดมนะฮะเพื่อ
อือหือ
เกิดอารมณ์ทางเพศ
ตัวตัวนี้กระตุ้นเอ่อเกี่ยวกับอารมณ์ทางเพศโดยตรงใช่ไหมคะอ๋อ
อารมณ์ทางเพศเลยครับ ก็มั่วเพศเลยตอนนี้ไม่เคยสนใจแล้วยิ่งผู้หญิงสูบเข้าไปเนี่ยที่ว่าชอบสูบยาเคเนี่ยกับยาอีเนี่ยอันนี้ไปเลยนะตอนนั้นไม่สนใจแล้วมันกระตุ้นเรื่องเพศมากเลยมันก็เป็นสัตว์เนี่ยออกมา
อ๋อค่ะ อืม อืม
ก็เป็นไม่รู้ไม่มีสติเลย
อืม
นะครับ
ฟังดูเออ
วัวลมทั้งทั้งไอยาที่กำลังเข้ามาแรงมากเนี่ยคือโลโลฮิปโน
โอ้โห
ฮิปโนแปลว่า hypnosis นะฮะโรฮิปโนนะฮะ
อ๋อค่ะโอ้โห
ยาตัวนี้ร้ายกาจเพราะว่าอะไรครับเพราะยาตัวนี้สามารถมันเป็นเป็นน้ำเล็กๆเป็นน้ำนะฮะ
อืม
สามารถหยอดเข้าไปในน้ำดื่มสามารถใส่ไปในอาหารซึ่งผู้หญิงไม่รู้ตัวเลย
ค่ะ
นะแล้วกลิ่นนี้จะมันไม่แรงเท่ากับสมัยก่อนเนี่ย มันเหมือนกับเป็นมันถ้าไม่สังเกตจริงๆนะฮะ
อืม
จมูกไม่ดีจริงจะดมไม่ออกเลย เพราะใส่ปุ๊บโอ้โหคืออารมณ์เพศมากเลย
อ๋อกระตุ้นกระตุ้นเรื่องอารมณ์เพศใช่ไหมคะค่ะอ๋ออ๋อค่ะค่ะ
พวกที่จะชอบลวง ฮะต้องการจะข่มขืนผู้หญิงไง ต้องการละเมิดทางเพศผู้หญิงพอกินเข้าไปปุ๊บหมดอารมณ์หมดสิทธิ์เลยนะฮะจะป้องกันตัวเพราะมันเกิดอารมณ์มากเลย
อืมอ๋อค่ะ
อันนี้ว่าโรฮิปโน
โอ้โห
ก็มันระบาดมากในในเมืองไทยเพราะเราต้องตามทันนะว่ากินยาเสพติดนะมันมันรุนแรงขนาดว่า
อืม
โอ้โหมันมัน ทุกอย่างตัวไอ้ตัวใหม่ตัวมาคือ พี ซี พี
อือหือ
ตัว พี ซี พี นี่ก็แบบเดียวกันกระตุ้นเรื่องเพศ แต่ตัวนี้แรงมากเนี่ยถ้าเราเคยได้ยินนะ มีครั้งสองครั้งในเมืองไทยที่เกิดขึ้นพอกินเข้าไปปุ๊บออกมาลำป้อเลยไหมแก้ผ้าล่อนจ้อนเลยไหม
อ๋อโอโอค่ะ
นะฮะ เกิดเนี่ยออกมาโดยไม่รู้ตัวเนี่ยอันนี้ตัวนี้ร้ายกาจมากประสาทหลอนอย่างรุนแรงเนี่ยที่แก้ผ้าอย่างไม่รู้เนื้อตัวแม้แต่ผู้หญิงนะ ผู้ชายก็กินลองดูเพราะว่ามันมีสมรรถภาพเพศสูงไหม
โอ
เนี่ยตัว้ P พี ซี พี นะอันตรายมากเลย
อืม
นะครับเยอะแยะครับที่เราต้องต้องระวังนะจะจะป้องกันยาเสพติดต้องรู้ว่า
อืม นะ อืม
อย่ามัวแต่มัวแต่คิดว่าโอ้เฮโรอีนบุหรี่กัญชาหรือยาบ้าปัจจุบัน
โหตรงตรงนี้ดูเอ่อฟังดูตรงนี้ถ้าเผื่อพูดถึงในสมัยของยุคโบราณตรงที่อาจารย์ว่าตรงเฮโรอีนอะไรต่างๆเนี่ยล้าสมัยไปแล้ว
ฮะเราไปปราบตรงนั้นเราลืมไปว่าของใหม่
นะคะเรามัวมัวมุ่งมุ่งไปปราบของเก่าแต่ว่าขณะนี้เนี่ยตัวของสารเสพติดมีตัวใหม่ออกมามากมาย
โอ้โหแรงมากเลย
นะคะแล้วก็กระตุ้นในเรื่องต่างๆมากมายทั้งทั้ง
รุนแรงอีกรุนแรงอีก
เอ่อเท่าที่ฟังอาจารย์พูดเนี่ยเป็นเน้นในเรื่องของตัวเรื่องเพศนะคะ
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องเพศกับเรื่องกำลัง
ค่ะตรงตรงจุดนั้นทีนี้
กับเรื่องกำลัง
เอ่อถ้าสมมุติว่าตรงนี้นี่ในแง่ของการติดพวกสารเสพติดในเรื่องของจิตวิทยาเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่ามัน มันน่ากลัวมันมีโทษมีอะไรต่างๆมากมายแต่ทำไมเอ่อวัยรุ่นนะคะต้องเน้นตัววัยรุ่นเพราะว่าจากการสำรวจตรงนี้ออกมาแล้วเนี่ย
เยาวชนฮะ
เยาวชนตัวนี้ติดยาเสพติดกันเนี่ยเยอะเลยค่ะอาจารย์ทั้งที่มันรู้อยู่แล้วว่าเป็นโทษอะค่ะ
มันรู้แต่รู้ไม่จริงไงวัยรุ่นคือคิดว่า
อ๋อ
ตัวเองอยากเป็นคนเก่งเหนือคนอื่น
อืมค่ะ
คิดว่าโอ้คนอื่นเสพแล้วติดเสพแล้วติดเนี่ยแต่ตัวฉันไม่ติดหรอก
อืม
เพราะฉันแน่กว่า
ค่ะ
นะไม่ติดลืมบอกว่าเสพติดคือเสพแล้วติด แล้วยิ่งวัยรุ่นตรงนี้ต้องการจะอวดนะเธอสูบพวกกัญชาเชยแล้วพวกยาอีเนี่ยยาอีดีกว่าเพราะมันเจ็ดร้อยกว่าบาทเนี่ยยาบ้าแค่ร้อยบาทอย่างนี้นะแล้วตอนนี้มาถึงโอ้โหต้องมีชื่อ
อ๋อ อืมค่ะโอ้
พี เอส พี หรือ เนซัส เรียกว่า สอง ซี ขีด บี นะฮะเป็นยาใหม่มากตอนนี้ระบาดมากในเมืองไทย สอง ซีขีด
อืม
บี หรือเรียกว่าเนซัสนะฮะ
ค่ะ
กินเข้าไปปุ๊บโอ้โหมันเป็นเป็นสารสังเคราะห์เนี่ยนิดเดียวกับเอสตาซี่เลยจินตนาการเลยมีความสุขมากเลยโลกของความจริงโลกของความฝันเนี่ยที่ว่าสามารถเป็นวีรบุรุษสามารถมีคุณค่าสามารถมีความสุขได้หมดเลยอันนี้คือสิ่งที่ป้องกันฮะ รวมทั้งที่อันตรายมากที่กำลังเข้ามาคือ จี เอช บี เนี่ยจี
อืม
เอช บี นี่ร้ายกาจมากเนี่ยเป็นยาที่กำลังเกิดขึ้นในอเมริกา แต่ขณะนี้ยังไม่ผิดกฎหมายนะเพราะเป็นสารเคมีสังเคราะห์นะฮะ พูดง่ายไอ้ จี เอช บี นี่ใส่ในน้ำแก้วน้ำนะหรือในเบียร์ให้อีกฝั่งหนึ่งดื่มโดยไม่รู้ตัวนะ โอ้โหเกิดอารมณ์แบบสุนทรีมากรักเราทันทีเลย แม้อบอุจกกอดมันรู้สึกมันยังเหงามันจะร่วมเพศกับเราทันทีเลยเนี่ยมันนั้นใส่เข้าไปเกิดอันที่อันตรายคือกินเข้าไปมากอาจจะ
อ๋อ อืมค่ะ
brain drain
โอ้
ภาษาทางแพทย์ว่า brain drain ฮะก็คือแกเป็นหลับไม่รู้ตัวเลย หลับแบบสนิทว่าเจ้าหญิงนิทราครับเพราะนั้นผู้ชายสามารถทำอะไรก็ได้หมดเลยนะฮะนะยังก็คือตอนนี้ยังไม่ถูกจัดเป็นยาเสพติดเป็นพันธุ์ใหม่ล่าสุดที่เกิดขึ้นในศตวรรษที่
อืม อ๋อ ค่ะ อืม
สองพัน นะครับ
อืมค่ะ
และก็มันจะเข้ามาในเมืองไทยแล้วเพราะนั้นเราต้องรู้ทันฮะว่าจะต้องรู้ว่ายาพวกนี้มันมีตัวเดียวนะที่ยังไม่เข้ามาในเมืองไทยนะคือ
อืม
จี เอช บี แต่ตัวอื่นเข้ามาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ดี เอ เอ็ม ดี เอ็ม เอ แอล เอส ดี ตัวใหม่ตัว เค เป็นสารเสพติดตัวใหม่ทั้งนั้นเนี่ยที่ฝรั่งนำเข้ามาหมดที่ต่างประเทศนำเข้ามาหมด
อืม
เพราะนั้นเราอย่ามัวแต่ไป ปรับแต่ยาบ้าหรือมัวแต่กลัวยาบ้าเฮโรอีนหรือกัญชาครับไอสารเสพติดตัวใหม่นี้รุนแรงกว่าเป็นสิบเท่าเลย
อืม
นะครับเพราะนั้นวัยรุ่นกำลังเห่อไงกำลังเท่
ค่ะ อ๋อ
คิดว่าโอ้โหฉันมีตัวยาใหม่มันก็มาอวดไง
อ
มีโทรศัพท์รุ่นใหืม่มี
ม
โทร
อ๋อ ค่ะ
ไอ้เพจรุ่นใหม่หรือคอมพิวเตอร์เพจ
อืม
ไอ้พก ไอ้อะไรนะพกพาเครื่องใหม่จะมาอวดกันไงยาเสพติดนี่ตอนนี้มีมากมายเหลือเกิน
อ๋อ
เพราะต้องรู้ทันว่ายาพวกนี้เลวร้ายมากเนี่ยไอ้พวกยา เค ยา E นะฮะ จี เอช บี เอย พี ซี พี เอยเนี่ย ทู เอส ทู ซี ขีด บี เอยหรือว่า เนซัส เนี่ย
อืม
หรือกระทั่งที่ว่าเป็นพวก เอ็ม ดี เอ เนี่ยมันชื่อย่อมานะ เอ็ม ดี เอ็ม เอ แอล เอส ดี พวกนี้รุนแรงสุดเลยครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นตำรวจตอนนี้รัฐบาลตอนนี้ก็ยังไม่เข้าใจยังไม่เคยรู้ยังมัวแต่ไปปราบยาบ้าอยู่เนี่ยจับมาขายขายยังไม่รู้ว่าแอบแฝงเข้ามาในตัวใหม่เนี่ยอันตรายมากเลย
อืม อืม
อเมริกายังเพิ่งรู้นะว่า จี เอช บี ตอนนี้เข้ามาแต่ยัง ตามไม่ทันไหม ยังไม่ถือว่าเป็นสารเสพติดยังใช้นี่ว่าอยู่ในวงการแพทย์มันกินกันไปปุ๊บโอ้โหหลับแบบสบายเลยคือไม่ปกป้องอะไรเลยคือจะให้ทำอะไรก็ได้หมด
อืม อืม
ก็คือส่วนใหญ่ลงเรื่องเพศไง
ค่ะ
เพราะแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติดจริงจะต้องแก้ปัญหาเรื่องเพศ
อืม
ให้มีอารมณ์เพศอย่างเหมาะสมหรือถ่ายเทเรื่องเพศได้อย่างอย่างถูกต้องตามกฎเกณฑ์กติกา
คุณ อืม
หรือวัฒนธรรมแบบพีในสังคม
อ๋อ
จะต้องเน้นตรงนี้ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นในที่ฟังอาจารย์แล้วบอกว่าเนี่ยถ้าถ้าเผื่อเป็นในแง่ของจิตวิทยาเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของวัยรุ่นเนี่ยอยากอวดรู้อวดมีอยากลองอะไรต่างๆนะคะแล้วก็อวดเรื่องของการโชว์
อวดโชว์ด้วยครับอวดโชว์ ครับ
รวมทั้งวัยรุ่นที่เป็นสาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้ติดยาเสพติดตรงนี้ก็เป็นในเรื่องของการกว่า ขาดความมั่นอกมั่นใจนั่นแหละค่ะอาจารย์
ก็เลยต้องหาของใหม่เขาให้เกิดความมั่นใจ
นะคะ ใช่ค่ะต้องให้มีการยอมรับกันในกลุ่มของพวกเขาโดยการหาสิ่งที่
ครับ อันตรายมาก
ใหม่ๆเข้ามาสอดแทรกให้เกิดการยอมรับในกลุ่มเพื่อนอาจารย์คะมีคำถามจาก
ครับ
นิสิตทั่วๆไปหรือเยาวชนทั่วไปว่า แม้ฟังดูเนี่ยมันเป็นโทษทั้ง ทางวงการแพทย์นี่ก็เอายาพวกนี้มาในแง่ของประโยชน์ทั้งหมดแต่จริงๆมันแอบแฝงในเรื่องของการมีมีโทษอยู่ตรงจุดนี้
ครับเยอะมากเลย
หลวมตัวไปค่ะอาจารย์ปรากฏว่าไปติดเข้าบ้างนิดหน่อยทำยังไงดีจะช่วยเหลือตัวเองในเบื้องต้นเพราะตอนนี้ไม่กล้าที่จะเออบอกใครว่าเราเนี่ยติดยาเสพติดอยู่
ดีที่สุดคือจะต้องไม่จะต้องไม่เป็นรองเด็ดขาด ต้องจำไว้ว่าคนที่ติดยาเสพติดทุกคนจะพูดว่าคนอย่างฉันไม่ติดคนอย่างฉันไม่ติด
อืม อ๋อ
ก็คือลืมไปว่าคนที่ติดยาเสพติดนั้นคือทุกคนเชื่อว่าตัวเองไม่ติดไง
บอกไว้เลยว่าไม่ติด อืมค่ะ
ไม่เคยเฉลียวใจว่ายาเสพติดคือเสพแล้วติด สองเมื่อได้ลองนะฮะเมื่อได้ลองจะไปกี่ครั้งแล้วแต่ใหม่ๆนะ
ค่ะ
ถ้าเลิกต้องเลิกครั้งเดียวเลยครับ ถ้าลองสองสามครั้งแล้วโอกาสหายไม่มี
ถ้าถ้ามีครั้งที่สอง
ไม่มีเลยครับ
จะมีสามสี่ตามมาต่อใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ฮะจะต้องปรึกษาด่วนฮะฮะ ถ้าพอรักษาแล้วมันไม่ดีขึ้นนะฮะกลับไปติดใหม่มันจะต้องเป็นเรื้อรังแล้วสุดท้ายก็ไม่หาย
อืม
เอาทีเดียวต้องปรึกษาให้ดีต้องเอาเป้าหมายให้ชัดนะฮะจุดยืนให้แข็งแล้วก็เอาทีเดียวต้องจบเลย
อืม อืม
ไม่งั้นจะกลายเป็น
อืม
สามปียังกลับมาใหม่ได้นะห้าปียังกลับมาใหม่ได้ไม่จะจบครับเรียกว่าทรัพยากรของชาตินั้นสูญเสียเพราะเรื่องยาเสพติดอย่างมหาศาลเลย
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ อืม ถ้าพูดไปเกี่ยวกับเรื่องของแนวการที่จะเอ่อหรือว่าแนวทางที่จะช่วยเหลือตัวเองนั้นเนี่ยวัยรุ่นที่บังเอิญเอ่อได้เข้าไปสัมผัสหรือมีส่วนร่วมในเรื่องของการติดยาเสพติดตรงนี้นะคะต้องไม่ให้มีครั้งที่สองครั้งที่สามและครั้งอื่นๆนะคะเพราะว่าเมื่อมีสอง สาม สี่แล้วจะมีครั้งอื่นตามมาจนสุดท้ายท่านจะติดเพราะนั้นวิธีการที่จะช่วยเหลือตัวเองในเบื้องต้นก็คือการป้องกัน
มันป้องกันโฮเลยนะฮะใครเอายามาโชว์ใหม่ๆอู้
นะคะ ป้องกันในในส่วนนี้โอ้
ไม่เอาเลยทิ้งอย่าเสียดาย
ต้องโหแล้วก็พยายามที่จะเอ่อต่อต้าน
ซื้อมาเจ็ดร้อยบาทตอนนี้เม็ดหนึ่งเจ็ดร้อยบาทพันกว่าบาทนะฮะ
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเลยเหรอคะโอ้โห
พันกว่าบาทเนี่ยยาอีที่ว่าของเก่าเนี่ยไอ้ยาจี
อืม ค่ะ
เอช บี นี่ประมาณเกือบ สามสิบพัน
โอ้โห
นะฮะทิ้งมันเลยแล้วก็โฮมันกระทืบมันเลย
ค่ะ
เมื่อไหร่เราทำลายมันก็คือทำลายแบบนี้ไม่ใช่รัฐบาลเป็นคนทำลาย
อืม อืมค่ะเราคงต้องเอ่อวัยรุ่นยุคใหม่เนี่ยนะคะต้องไม่ใส่ใจเรื่องของตัวยาเสพติดนะคะมีโอกาสก็ไม่ควรที่จะเข้าไปสัมผัสตรงนี้นะคะสำหรับ คนที่กำลังมีปัญหากุ้มอกกุ้มใจเกี่ยวกับเรื่องของตัวยาเสพติดตรงนี้ต้องรีบปรึกษาผู้รู้ทันทีนะคะอย่าให้มีครั้งที่สองและครั้งที่สามอย่างที่ท่านวิทยากรคืออาจารย์วรลบท่านได้แนะนำนะคะสำหรับวันนี้นะคะรายการของเรานะคะคุยสบายๆฝ่ายแนะแนวได้นำเสนอสาระสำคัญมากเลยค่ะอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของความรู้เกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดซึ่งขณะนี้นี่มีหลากหลายมากเลยเราอาจจะคิดไม่ถึงหรือว่า
ตามไม่ทัน
คิดถึงแล้วก็ตามไม่ทันนะคะวันนี้รายการของเรานะคะก็คงต้องจบลงแล้วก็ฝากน้องๆที่เป็นวัยรุ่นนะคะ อย่าลองค่ะถ้าลองแล้วจะติดนะคะ
บอกว่าถ้าใครค้นพบยาพวกนี้รีบติดต่อพวกเรา
อ๋อค่ะถ้าเผื่อว่าใครได้บังเอิญเจอเจอนะคะกับเพื่อนฝูงหรือว่าใครที่มีอาการที่จะเริ่มเอ่อเป็นลักษณะของการติดยาหรือว่าเข้าไปมีส่วนตรงนี้รีบติดต่อเลยนะคะต้องรีบช่วยกันในเบื้องต้นค่ะ
นะครับ ต้องใหม่ ครับ
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณท่านวิทยากรอาจารย์บรรลบค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะขอบคุณมากค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่อาจารย์ได้นำความรู้ต่างๆมานำเสนอให้กับนิสิตได้ทราบนะคะแล้วก็รายการคุยสบายๆของฝ่ายแนะแนวนั้นนะคะนำเสนอในวันจันทร์กับวันพุธนะคะในช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับผม